เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรชาวไทย
จังหวัดราชบุรีเตรียมพร้อมต้อนรับนักกีฬานักเรียนจากทั่วภาคกลาง กับการแข่งขันโอ่งมังกรเกม สองพันยี่สิบห้า กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบคัดเลือกภาคกลาง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องแกรนบอลรูม โรงแรมณเวลา อำเภอเมืองราชบุรี นายคมกริชเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานแถลงข่าวและประชุมจับสลากแบ่งสายการแข่งขัน โดยมีนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นายธนศักดิ์มาคศิระ นายกเทศมนตรีตำบลวัดเพลง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ และสื่อมวลชนร่วมงานอย่างคับคั่ง ก่อนเริ่มพิธีผู้ร่วมงานได้ร่วมยืนสงบนิ่ง เก้าสิบสาม วินาที ถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นเปิดตัวมาสคอตประจำการแข่งขันสุดน่ารัก น้องมังกรฟ้า และน้องมังกรไฟ สัญลักษณ์แห่งพลังและความสามัคคีของเยาวชน การแข่งขันโอ่งมังกรเกม สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมการแข่งขันกว่า สิบหก ชนิดกีฬา อาทิฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล กรีฑา และอีสปอร์ต โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดี ความสามัคคีในหมู่เยาวชน และห่างไกลยาเสพติด นายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ในฐานะเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน ได้เชิญชวนนักกีฬาและผู้ติดตาม ร่วมเที่ยวชมสถานที่สำคัญของราชบุรี ทั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี อุทยานหินเขางู และภูผาแรด แหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่กำลังมาแรง ราชบุรีพร้อมต้อนรับทุกคนด้วยหัวใจแห่งมังกร ในโอ่งมังกรเกม สองพันยี่สิบห้า พลังเยาวชน รวมใจใต้ปีกมังกร
มาแล้วเนี่ยในช่วง เก้าวันหรือสิบวันเนี่ยนะครับก็ระหว่างที่ไม่ได้มีการแข่งขันโพธารามนะครับ ถ้าใครยังไม่คือถ้าใครยังไม่เคยเห็นคนสวยเนาะมาเชิญชวนท่านไปโพธารามนะแต่คนแล้วก็ถ้าว่างๆก็ไปคนอยู่ที่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับอันนี้คนงามเนี่ยก็ต้องมีรูปงามหนุ่มรูปงามด้วยนะอันนี้ใครหนึ่งเนี่ยก็คืออยากให้ไปเที่ยวเขาเรียกไปที่ตลาดร้อยกี่นะครับแล้วก็ตลาดสนามหญ้านะครับชื่อตลาดสนามหญ้าเนาะแต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือเป็นซีใหม่นะเราพัฒนาเป็นเซรามิกแล้วนะครับอันนั้นก็ฝากด้วยก็ลองไปดูก็คือโรงงานเซรามิกของจังหวัดเชิญชวนนะครับแล้วสุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็คงจะต้องไปทานอาหาร นะครับและได้ค้าขายได้ดีนะครับก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดี